น่ะ ป๊าดโตกบไหม สุดยอดเลยครับโตกบใหญ่ครับดูเอา กบขามปีอะครับดูเอา เต็มแงบครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางหน้าวิดีโอเราทุกท่านที่รับชมครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆครับตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็นสี่สิบนาทีโดยประมาณการนะครับ พาบีพ่อดอกมาใส่กบนะครับมื้อนี้นะครับ ผมซื้อแนวดักกบใหม่นะครับแปดหลังนะครับ ถามว่าเอาเหยื่ออะไรนะครับก็มาเบิ่งครับนี่ครับผมดึงขึ้นมาสองหลังครับ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ปลาซิ่วกับปลาจิเดิดครับนี่ครับผมใส่ตอนยามเว้นครับ นี่ครับใส่ไว้ตอนเช้านะครับ เพื่อจะใส่เอาปลากระดีนะครับนี่ครับโอ้โหหลายครับครับนี่ ครับ ยามละสองหลังครับนี่ เก็บปลาไอ้กระเดือดออกมาแล้วครับนี่ไว้จะใส่แงบเฮ้าครับ แงบแบบเป็นชื่อหมู่บ้านนี่ครับสามหลังร้อยนะครับนี่ครับ แบบสามหลังร้อยครับ เราจะพาไปเบิ่ง ไอ้ตัวดักปลาอีกหลังครับเพื่อจะเอาเป็นเหยื่อครับ ว่ามันจิหมานปานไหนครับ น้ำค่อนข้างที่จะลดครับเขาเจ้าสูบน้ำใส่ ผักเพิ่นนะครับเพิ่นหดผักนะครับ ผมก็ใส่ไว้แล้วก็ ทำการ เอาไอ้ผักบุ้งครับปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาขโมยนะครับเนาะ นี่ครับเรา ให้เบิ่งครับมีข้อหมานหรือเปล่าครับเนี่ย จุดประสงค์กับปลากระดีนะครับ โอ้หลังนี้ไม่เท่าไหร่อู้ใช้ได้ใช้ได้ครับนี่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับ ปลากระดีนะครับ ตักตอนกลางวันนะครับ สามหลัง ก็น่าจะเพียงพอครับสำหรับเหยื่อเงียบห้องแปดหลังครับครับโอ้โหสวยๆครับ เอาไปเฮ็ดประจอมนะรอบที่แล้วผมเอาไปเฮ็ดประจอมครับมีตัวใหญ่ครับ โอเคครับขออนุญาตใส่เงียบครับเดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเบิ่งจากสองหลังครับ นี่ครับใส่เรียบร้อยครับ ใส่ถังปลาซิวถังปลาจีเดือดครับนั่นนี่ครับปลาจีเดือดปลาท่านตายกันนี่ครับ ใส่ลักษณะนี้ครับอาจจะ เป็นการทดลองมั้งครับว่าจะมีความหมายหรือเปล่าครับ โอเคครับทดลองดูครับเหยื่อปลาซิวกับเหยื่อปลากระดีเป็นนะครับ ครับผมก็ใส่เสร็จแล้วครับ หลังที่แปดครับเขาอยู่ใส่ไปตรงนี้ครับ ทดสอบเบิ่งว่าจะมีความหมายหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเราสิมาเบิ่งผลกันจากประมาณจาก หกโมงนะครับหกโมงเช้าเรามาดูกันจะมีความหมายหรือเปล่าครับเหยื่อปลาเล็กนะครับ ปลากระดีครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมผลมื้ออื่นครับ ครับผมสวัสดีกันตอนเช้าครับ พาพี่พ่อน้องมายามแนวดักกบมาครับไม้นี่เฮาใส่ไว้สามหลังนะครับ ไม้สะนี่ครับ ทดสอบเบิ่งครับว่าจะเป็นจังไดนะครับเนาะ เดี๋ยวไปยามน้ำกันเลยครับ ใส่ไว้ตรงมุมสระนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวดักปลานะครับ ที่ผมใส่ไว้ครับเนี่ย เพื่อที่เอาเป็นเหยื่อครับ เราจะใส่แส่ไว้เลยครับ ใส่ไว้ทางกลางวันด้วยนะครับ เพราะว่ามักเข่าย่ำเบี้ยนครับพวกปลากระเดิดปลากระดีปลาซิวเนี่ยครับ มีตัวใหญ่ครับ ไปครับไปเบิ้งหลังแรกอยู่ใกล้ๆนะครับ จะมีความหมานไหมเหยื่อปลาซิวผมบ่เคยใส่นะครับ อยู่บ่ล่ะ อ๋ออยู่อยู่อยู่ยังอยู่เนาะ มีตัวบ่ เป็นเงียบๆครับ จะมีตัวสักตัวไหม โอ้ว่างเปล่ามั้งครับเนี่ย ว่างเปล่าหรือเปล่า บ่ถือครับหลังนี่ บ่ถือเลยครับ ไม่มีกบหรือเปล่านะปลายังอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับ บ่ถือสองหลังครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับมีความหมานหรือเปล่าครับ อันนี้แนวดักปลาครับ เดี๋ยวก็สิยามครับถ้าเกิดทำมาใส่กบมาแล้งก็สิมายกเบิ่งครับสำหรับ ตัวนี้ครับ ดูหลังนี้ มีไหมมีไหมมีไหม เต้นครับเต้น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  โอ้โห มีตัวครับ มีตัวครับ โอ้โห พักแต้มปะสามแต้มครับโอ้โหกบใส่สวยครับ สามแต้มบัก <laughs> นี่ครับเบิ้งตรงกบได้ครับนะ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยครับ กบใหญ่ครับ นี่ที่เด็ดเรา หมายเดียวครับหลังตัวนี้มุมตรงปลาครับ เข่าไปสามแต้มนะครับใหญ่สองเล็กหนึ่งครับเนี่ย สวยงามครับ สุดยอดครับเหยื่อปลาซิวนะครับ โอเคครับ ไปเบื้องหลังต่อไปของเขาดีกว่า กระเจ้าสูบน้ำใส่หน้าครับ สานี่ผมก็ใส่ไว้หลังนึงครับ แต่ว่าน่าสนใจอยู่นะครับไม้แต่ว่าเขาใส่แค่หลังเดียว มันจะคือหรือเปล่าคือหรือเปล่า โอ้เป็นเงียบๆครับ บ่เห็นเต้นบ่เห็นดินเลย มีความหมายหรือเปล่า ไปเบิ่งกันครับ ต้นไม้เต้นครับเต้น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 โอ้โห เต้นครับเต้นเต้นครับเต้น นี่โตแล้วแน่ละ โอ้โหกบไงครับ ตัว โอ้โหตัวไงครับตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับนะครับ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ โอ้โห กบเท่าครับ นะครับ กบเถ่าใหญ่ครับ เต็มแงบเลยครับหลังเดียวนะครับ พุ่นอ่ะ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 ดำคือลือครับ น่าสนใจครับไม้นี่กว้างนะครับยาวไปผลครับน้ำสา แต่ผมใส่แค่หลังเดียว ต้องมีอีกแน่ๆครับ เพื่อนครับ พุ่นอ่ะโอ้กบครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันผลงานที่หนึ่งครับพยายามหลังต่อไปครับ ครับดวงตะเวนกำลังขึ้นครับบรรยากาศตอนเช้าครับประมาณเกือบหกโมงครับ ไม้นี่ผมเคยมาหาหนูนะครับเมื่อตอนหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับ ไม้นี่หนูหลายครับ แต่ว่าคลิปนี้เขามาหากบครับมีความหมายหรือเปล่าใส่ไปหลังนึงครับอยู่นี่ หลังเดียวเท่านั้นครับเป็นรุ่นมั้งครับ โอ้ยยากยากกันหน่อยเด้อ เอาดิ้นครับดิ้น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  โอ้โห ดิ้นคักดิ้นคักกบไม่ออกแง่คักเลยครับ พูดน่ะ ปาดโตกบไหม สุดยอดเลยครับ กบใหญ่ครับดูเอา กบข้ามปีอะครับดูเอา เต็มแงบครับ โอ้โห สองตัวครับสองหรือสามนี่ สองตัวใหญ่มากครับ สองตัวนี้ประมาณจะ ครึ่งโลมีแหละครับเกือบครึ่งโลแล้วนั่นสองตัวเท่านั้นครับ กบใหญ่ข้ามปีครับกิดปลาบ่มีกบมันบ่มีเห็นครับมันกบหลาย นะครับ ดิ้นจนว่าเสือกนี่ยุ่มครับ ไม่รู้ว่าตัวไม้อีกเขาอีกหรือเปล่าเนี่ยแบบเป็นแบบนี้ นะครับตัวนี้บ่แม่เขาเลยบ่จริง แต่ที่แน่ๆเรามาแล้วเรามาแล้วนี่ครับ ไซส์สวยครับกบใหญ่หมานครับมื้อนี้ ห้าหลังได้ สามตัวสี่ตัวหกตัวครับเบิดตัว มีความหมานครับตัวนี้เบิ่งเอานี่ หาหลังได้หกแต้มแล้วครับ ปุ่นนะกบใหญ่ทั้งนั้น นะครับกบใหญ่ทั้งนั้น อันนี้สามตัวเลยหลังเดียว โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับอยู่นี่ ตรงนี้อีก ตอนใส่กุ้งถือครับถือกบอยู่นี่ เขามาเบิ่งตอนเขามาใส่กบเบิ่งมันถือถือบ่ นะครับ ดูดูไปรุ่นดูใกล้ๆนี่หลังนึง ยังอยู่บ่ยังอยู่บ่ ยังอยู่ไหมโอ้น่าจะเฝ้าหลังนะครับ บ่มีดินให้เกาะครับ โอ้น่าจะฟาวครับหลังนี่ ไม่โดนครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยว ไปครับหลังหนึ่งอยู่มุมนั่นนะครับไปไปเบิ่งน้ำกัน มาดูตรงนี้ครับมีความหมานไหม เป็นเงียบๆครับ หมายนี่เคยใส่กุ้งถืออยู่นะถือกบไหม เอ้ามีครับมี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  หนึ่งแต้มเล็กสองแต้ม นี่ครับสองแต้มนี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ โอเคโอเคโอเคนะครับ สวยงามครับหมานครับวันนี้ นะครับ ให้เบิ้งเอาคักๆครับนี่ สองแต้มตัวเล็กครับ ก็บ่ถือว่าเล็กนะครับใส่สวย มาตรฐานครับ โอเคครับไปเบื้องหลังต่อไปครับเหลือสองหลังได้พี่น้องได้ ครับหลังสุดท้ายครับ ใส่ไว้หม่องที่เขาเคยมาดักกุ้งครับรอบที่แล้วเขาดักกุ้งอยู่เนี่ยครับ ติดทั้งปลาไหลทั้งกบครับตัวกบตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปได้ยังไงครับในแงบนะครับเปิดในไอ้ มุงดักกุ้งนะครับ อันนี้น้ำลดครับหนาใส่หลายหม่องอยู่แต่ว่า ผมทดลองใส่หลังเดียวบ้างครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไม้นี่ ครับ ทีแรกว่าจะใส่ตรงนี้ครับมันเบิ่งหกไปนะครับ ดูลกไปนะครับ ก็เลยใส่ตรงเป็นแปลนนะครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งครับหลังสุดท้ายหลังที่แปดของเรานะครับ บนหาเครือหลังนี้ผมว่าแปลนไปครับ เออไม่น่าคือ เป็นเงียบๆครับ หลังสุดท้ายเป็นเงียบๆล่ะ อ่าที่ผมมีกบแล้วครับมุมนี้ บ่ถืออีหลีครับ ว่างเปล่าหลังที่แปดของเรานะครับ นี่ครับ โอเคครับไปสรุปผลนะครับเมื่อนี้ถือว่าหมานพอสมควรแล้วครับใส่แปดหลังนะครับเขาจะมาแก้มือใหม่ครับเดี๋ยวจะใส่มุมใหม่นะครับ ปลาซิวก็มีนะครับกุ้งพวกเนี้ยหลายครับไม้นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลครับเนี่ยบรรยากาศตอนหกโมงพอดีครับ ครับสรุปผลให้เบิ้งครับ โดนจริงๆแค่สี่หลังนะครับใส่แปดหลังครับอยู่นี่อีกสี่หลังไม่โดนนะครับมันโดนสี่หลังนะครับ โอ้โหตัวกบครับ ครับอีหลีนะครับเด้อ เบิ้งตัวแรกเนี่ยเด็กตัวโอ้โหเบิ้งวะ เต็มเต็มครับตัวใหญ่มากนะครับ เหยื่อปลากระดีแล้วก็ปลาซิวนะครับ หลังนี้โดนไปสองมาครับเนี่ย เนี่ยครับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับ สามแต้มแล้วนะครับ อันนี้โดนไปสามครับ สี่ห้าหกตัวแล้วนะครับนี่ สวยๆครับ นี่ครับหกตัว อันนี้ที่ครับคักเนี่ย เต็มเต็มครับเนี่ย เบิ้งวะตัวกบแม่โคตรบักไงเลยครับนี่นี่เบิ้ง ทุนนะครับตัวนี้ดิตัวสุดยอดความใหญ่ นะครับ นี่ครับนี่ดูชัดๆหน่อยครับปึ๊บกล้องบาซูมครับ นี่ดูไปเลยเนี่ย ใหญ่มากครับ แปดแต้มสองตัวนี้ก็เกือบ เจ็ดขีดแล้วครับ หกขีดแล้วครับนี่บอกขาดเลยเนี่ยครับไม่อ่อนไปเลย นะครับโอเคครับขอบคุณมีความหมานครับตัวนี้เดี๋ยวลองไปทดสอบเบิ้งครับสำหรับเหยื่อปลาซิวนะครับ ทดสอบดูได้นะครับให้ปลาดินแนะนำตัวใดตายก็ให้ตายไปครับ ของเขามัน ทดสอบเบิ้งเมื่อวานผมใส่ไว้อยู่นะครับยังใส่เหยื่อไว้อยู่นะครับ ยังใส่ไว้อยู่เดี๋ยวมันลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ครับหมานโอเคครับนี่ขอบคุณการรับชมครับมาพบกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำให้น้ำนะครับ มันลำล่าครับ บรรยากาศตอนเช้านี้ครับ เถียงนาวีดีโอสวัสดีครับ